แจกเงิน ห้าพัน สาม เดือน อย่างนี้ก็ได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับ สำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับ พ่อพี่แม่ป้าทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับนายเอกคนเดิมนะครับ กับข่าวล่าสุดนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็ได้เป็นที่ยุติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับเรื่องของการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ ล่าสุดนะครับ สรุปมาตรการแจกเงินให้ ห้าพัน บาทถึง สาม เดือนกันเลยทีเดียวนะครับ เพื่อสู้กับโควิดนะครับ เดี๋ยววันนี้กับผมนายเอกนะครับจะพาทุกๆท่านนะครับ สรุปนะครับมาตรการการแจกเงินคนละ ห้าพัน บาทเนี่ยเรื่องของการเยียวยาโควิด สิบเก้า แล้วก็จะมีการคืนเงินเข้าในกระเป๋าให้กับทุกคนด้วยนะครับ วันนี้จะพามาเปิด แปด มาตรการเยียวยาให้กับประชาชนนะครับ ที่ได้รับผลกระทบในเรื่องของเศรษฐกิจจากปัญหาโรคระบาดโควิด สิบเก้า และจะมีการแจกเงินให้คนละ ห้าพัน บาท ให้สินเชื่อฉุกเฉินดอกเบี้ยต่ำ ยืดการยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับ ล่าสุดนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม นายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ รองนายกรัฐมนตรีแถลงมาตรการระยะที่สอง ในการดูแลเยียวยา แรงงานลูกจ้าง ลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคม จากกรณีที่ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดโควิด สิบเก้า สืบเนื่องจากก่อนหน้านี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้ประกาศใช้พรกฉุกเฉิน หรือพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช สองห้าสี่แปด เพื่อเป็นการสกัดกั้นเชื้อไวรัสโคโรนาเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้เป็นต้นไปนั้นนะครับ เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังนะครับว่าในระยะที่สองเนี่ยนะครับมีมาตรการ แปด มาตรการสำหรับช่วยเยียวยาประชาชนนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ มาตรการที่หนึ่งนะครับสำหรับมาตรการเยียวยาช่วยเหลือประชาชนนะครับ ก็เป็นการสนับสนุนเงินให้คนละ ห้าพัน บาทต่อเดือนนะครับ เป็นระยะเวลาถึง สาม เดือนนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่เดือนเมษายนไปจนถึงเดือนมิถุนายนกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ สาม เดือนนะครับ เมษา พฤษภา และก็มิถุนายนนะครับ โดยให้เงินเยียวยาแรงงานลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมจากการปิดสถานประกอบการที่เสี่ยงต่อการระบาดชั่วคราวนะครับจำนวน สาม ล้านคนนะครับ ตรงนี้นะครับพ่อพี่แม่ป้าที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคม ก็จะมีสิทธิ์ได้ตรงนี้ด้วยนะครับ และอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ เป็นกลุ่มที่อยู่ในระบบประกันสังคมนะครับ กรณีว่างงานนะครับ ก็จะได้รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างนะครับ โดยกรณีที่เป็นนายจ้างไม่ให้ทำงาน ก็จะได้รับเงินเนี่ยนะครับ ไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะครับ และกรณีของรัฐนะครับ สั่งหยุดนะครับ จะได้รับเงินไม่เกิน เก้าสิบ วัน โดยธนาคารกรุงไทยจะเป็นผู้รับลงทะเบียนในการร่วมมาตรการนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยที่ได้รับชมรับฟังคลิปนี้อยู่นะครับ เตรียมตัวนะครับ ลงทะเบียนผ่านนะครับ ธนาคารกรุงไทยแต่รูปแบบนะครับ น่าจะเป็นการลงทะเบียนแบบออนไลน์นะครับ มาตรการที่สองนะครับ ก็จะเป็นสินเชื่อฉุกเฉิน หนึ่งหมื่น บาทต่อรายนะครับ จะมีวงเงินรวมทั้งสิ้นเนี่ย สี่หมื่น ล้านบาทในอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ไม่ต้องมีหลักประกันโดยธนาคารออมสินและธนาคารธกสเนี่ยนะครับ จะเป็นผู้ดำเนินการและสนับสนุนสินเชื่อวงเงินรวม สี่หมื่น ล้านบาทตรงนี้นะครับ ธนาคารออมสินให้อีก สองหมื่น ล้านบาทนะครับ ธนาคารธกสให้ สองหมื่น ล้านบาท รวมเป็น สี่หมื่น ล้านบาทนั่นเองนะครับ ระยะเวลาการกู้ไม่เกิน สอง ปีนะครับ หก เดือน ปลอดชำระเงินต้นนะครับและดอกเบี้ย หก เดือน รับคำขอสินเชื่อถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ในมาตรการที่สามนะครับก็จะเป็นสินเชื่อพิเศษ ห้าหมื่น บาทต่อรายโดยธนาคารออมสินเนี่ยสนับสนุนสินเชื่อวงเงิน สองหมื่น ล้านบาทในอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน อันนี้ต้องมีหลักประกันระยะเวลากู้ไม่เกิน สาม ปี รับคำขอสินเชื่อถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เช่นกันนะครับ ในมาตรการที่สี่นะครับ สำนักงานธนานุเคราะห์นะครับ รับจำนำดอกเบี้ยต่ำนะครับ เพื่อช่วยเหลือประชาชนฐานรากที่ได้รับผลกระทบโดยธนาคารออมสินสนับสนุนเงินทุนดอกเบี้ยต่ำวงเงิน สองหมื่น ล้านบาทให้แก่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในนามของสำนักงานธนานุเคราะห์นะครับ โดยคิดอัตราดอกเบี้ยจากประชาชนเนี่ยในอัตราไม่เกิน ศูนย์จุดหนึ่งสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ระยะเวลาการผ่อนชำระ สอง ปีนะครับ ในมาตรการถัดไปนะครับ ก็จะเป็นมาตรการที่ ห้า หก และ เจ็ด นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการลดภาระนะครับ ดูนะครับ ในมาตรการที่ ห้า นะครับ ก็จะเป็นการยืดการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา โดยเลื่อนกำหนดเวลาการยื่นแบบและการชำระภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาออกไปจากเดิมสิ้นสุดวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองนะครับ การลดภาระในมาตรการที่ หก นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ การหักลดหย่อนเบี้ยประกันสุขภาพเพิ่มขึ้น โดยเพิ่มวงเงินลดหย่อนค่าเบี้ยประกันสุขภาพจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เป็น สองหมื่นห้าพัน บาท เมื่อรวมกับการหักลดหย่อนค่าเบี้ยประกันและเงินฝากประเภทสงเคราะห์ชีวิตแล้วนั้นนะครับ ต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ทั้งนี้ตั้งแต่ปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปนะครับ ในมาตรการที่ เจ็ด นะครับ การลดภาระในเรื่องของการยกเว้นภาษีเงินได้ สำหรับค่าเสี่ยงภัยให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะครับ และมาตรการสุดท้ายนะครับนายเอกสรุปไว้ให้เลยแล้วกันนะครับเป็นการเพิ่มทักษะนะครับจะมีเรื่องของการฝึกอบรมให้มีเงินใช้โดยการฝึกอบรมเพิ่มทักษะอาชีพหรือจัดกิจกรรมเพื่อสังคมรวมถึงนักศึกษาที่ยังหางานไม่ได้ ขยาย การฝึกอบรมผ่านภาคีเครือข่ายเช่น มูลนิธิ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือกองทุนหมู่บ้านนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับก็น่าจะเป็นที่กระจ่างชัดแล้วนะครับในมาตรการระยะที่สองนะครับในการดูแลและเยียวยาแรงงานลูกจ้างลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมซึ่งได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับตรงนี้มีแปดมาตรการแต่มาตรการที่หนึ่งนั่นเองก็คือมาตรการสนับสนุนเงินคนละ ห้าพัน บาทเนี่ยนะครับก็เป็นที่ตื่นเต้นนะครับของใครหลายๆคนนะครับเตรียมตัวจะสมัครนะครับและลงทะเบียนนะครับจะเป็นการรับสมัครและลงทะเบียนแบบออนไลน์นะครับเดี๋ยวนายเอกจะหาวิธีการลงทะเบียนมาให้นะครับว่า ลงทะเบียนอย่างไรใช้หลักฐานอะไรบ้างและใครที่เข้าเกณฑ์บ้างจะต้องมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือเปล่าหรือไม่จำเป็นจะต้องมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับแค่เพียงท่านเนี่ยไม่ได้อยู่นะครับในระบบประกันสังคมก็น่าจะผ่านและเข้าเกณฑ์ตรงนี้และสามารถลงทะเบียนรับเงินแจกเนี่ย ห้าพัน บาท สาม เดือนได้นะครับรวมวงเงินนะครับถ้าในระยะที่สองนี้นะครับ หนึ่งคนเนี่ยจะได้สามเดือนก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทกันเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่านะครับเป็นมาตรการที่ช่วยเหลือพ่อพี่แม่ป้าประชาชนได้ไม่มากก็น้อยนะครับในช่วงระยะเวลาที่เป็นช่วงวิกฤตแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับนายเอกก็ต้องขอ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมจนมาถึงวินาทีนี้นะครับถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดนายเอกก็ต้องขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบการนำเสนอข่าวไปแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้ติดตามกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ